เพียงแค่ 1 วันนะครับผมเงินก็เข้า TrueMoney Wallet เลยนะครับผมจำนวน 500 บาทนะครับผมตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่สนใจอยากจะรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน Wallet กันนะครับว่าทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับ 500 บาทแบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวนสูงสุดครั้งละ 500 บาทนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนั่นเองนะครับเพียงแค่ 1 วันนะครับผมเงินก็เข้าที่ TrueMoney Wallet เลยนะครับผมใครสนใจอยากจะรับเงินแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน 500 บาทสูงสุดนะครับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับผมบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับแอปนี้มีชื่อว่า Step Go นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้เราค้นหาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราถ้าเราค้นหาแล้วไม่เจอตัวแอปนะครับเราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับ Step Go นั่นเองนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมมีทั้งหมด 3 เมนูนะครับมีหน้าหลักนะครับรายงานแล้วก็ของฉันนะครับให้เรามากดที่เมนูของฉันนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูนะครับกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของยอดคะแนนเพิ่มเติมนะครับป้อน ID คำเชิญของเพื่อนของคุณนะครับผมเพื่อที่จะรับ 5,000 เหรียญทองตรงนี้นะครับถ้ามี ID ของเพื่อนนะครับหรือว่ารหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับคะแนนนะครับแต่ถ้ายังไม่มีของใครดูที่ด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นะครับ245284 ฝากไว้ด้วยนะครับจะกรอกของผมก็ได้หรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยในการกรอกรหัสโค้ดตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมจะให้ดูในส่วนของหลักฐานการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนั่นเองเพราะว่าคลิปการถอนเงินเนี่ยผมได้ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนอกในส่วนของการถอนเงินนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเมื่อวันที่ 28 นะครับเดือน 4 2023 เวลา 3 ทุ่ม 33 32 วินาทีจำนวน 500 บาทนะครับไปยังบัญชี TrueMoney Wallet นะครับผมเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วตามสถานะตรงนี้เลยนะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับเงินเข้าที่ Wallet เลยนะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็ถอนครั้งละ 500 500 เหมือนกันเนาะ200 200 นะครับในเดือน 4 นะครับผมถอนไปทั้งหมด 3 รอบนะนี่ครับรอบแรกนะครับรอบที่ 2 แล้วก็รอบที่ 3 นะครับครั้งละ 500 รวมเป็น 1,500 บาทในเดือนเมษายนนะครับก็คือ 1 เดือนเนาะถอนไป 1,500 บาทนะครับสำหรับ Step Go เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับทำฟรีได้เงินจริงเหมือนเดิมเลยนะครับในส่วนของแอปนี้ทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการสร้างรายได้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับมือใหม่นะครับแอป Step Go เนี่ยเป็นแอปดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครแล้วก็ไม่ต้องเติมเงินหรือว่าลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับแอปนี้เนี่ยจะเป็นการหาคะแนนเหรียญทองนะครับเพื่อที่จะนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับด้านบนซ้ายมือนะครับก็จะเป็นระบบของการเช็คอินรายวันนะครับเราสามารถเข้าไปกดเช็คอินนะครับในแต่ละวันได้เลยเมื่อเราเข้าใช้งานวันละ 300 เหรียญทองนะครับถ้าเราเข้าใช้งานทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำให้เรากดเช็คอินทุกวันนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองต่อมาก็จะมีในส่วนของเหรียญทองที่ขึ้นตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดเก็บคะแนนฟรีได้เลยคะแนนตรงนี้เนี่ยเรากดได้ทุกๆ55 วินาทีหลักๆของแอปนี้เนี่ยทำอย่างไรนะครับแอปนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเดินออกกำลังกายนะครับเราจะได้จำนวน9ตัวตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงเลข0ตรงนี้นะครับอันนี้ผมนั่งอยู่กับที่นะลองเขย่ามือถือดูได้นะครับผมเขย่ามือถือเบาๆนะครับของผมขึ้นมาที่12 ครั้งนะครับผมเห็นไหมมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้เดินหรือว่าไม่ได้อะไรนะนั่งอยู่กับที่นะครับแล้วก็เขย่ามือถือเบาๆนะครับเห็นหลายคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์สอบถามมาว่าทำไมของผมเขย่าแล้วก็เดินแล้วเนี่ยทำไมจำนวน9ตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยของผมก็ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรดาวน์โหลดมาใช้งานครั้งแรกก็ปกติเลยไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องทำอะไรนะครับอันนี้ของผมปกตินะพอมาขึ้นจำนวน9แบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนเหรียญทองได้นะครับตรงคำว่าแลกเปลี่ยนเหรียญทองตรงนี้นะครับนี่ครับผมแล้วเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมารวมที่ด้านบนตรงนี้นะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับในต่อวันเนี่ยถ้าเราขึ้นจำนวน9ประมาณ 2,000 3,000 นะครับก็ให้เราทำการแลกเลยนะครับอย่าเก็บไว้ข้ามวันเนาะภายใน1วันก็ทำการแลกเงินได้เลยนะครับแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนจะดีกว่านะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีการทำการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนเพื่อที่จะมาสร้างรายได้นะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับผมจะได้รับสูงสุดนะครับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 80,000 คะแนนต่อ1คนเลยในการแนะนำเพื่อนซึ่งการแนะนำเพื่อนตรงนี้ทำได้ทุกคนนะครับอยู่ที่ความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในการแนะนำเพื่อนเท่านั้นเลยนะครับอยู่ที่ความสามารถเนาะ 80,000 คะแนนกดเชิญทันทีตรงนี้นะครับและก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับทำได้หมดทุกช่องทางอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำเท่านั้นเองนะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมก็จะมีภารกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการหมุนวงล้อนำโชคนะครับเราก็เข้ามาหมุนวงล้อได้10 ครั้งต่อวันในการหมุนวงล้อนะครับแล้วก็การเล่นบัตรขูดนะครับผมเพื่อที่จะลุ้นโชคนะครับลุ้นรับเงินรางวัลที่10 ดอลลาร์ด้วยนั่นเองในการเล่นตรงนี้ไม่ยากนะครับผมเพียงแค่เราขูดบัตรนะครับหาจำนวนลูกโลกตรงนี้เนี่ยให้ครบ6อันเนาะถ้าเราเจอ6รูปนะครับเราก็สามารถรับเงินรางวัลได้นะครับขูดป้ายแบบนี้เลยนะครับเล่นง่ายๆไม่ยากนะครับเราก็สามารถรับคะแนนเก็บคะแนนฟรีเพิ่มเติมได้เนาะตรงนี้ผมได้รับที่ 80 เหรียญทองนะครับกดกากบาทปิดไปนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Super Slot Machine นะครับผมตรงนี้ก็เข้ามาหมุนเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองได้เลยเหมือนกับการหมุนวงล้อนั่นเองนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับต่อมาก็จะมีการทำภารกิจนะครับดาวน์โหลดแอปดูโฆษณาทำเงินนะครับกดรับโฆษณาเหรียญทองนะครับเดินรับรางวัลนะครับผมก็คือการเดินนั่นเองนะครับกาชาปองนำโชคตรงนี้เราก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นได้นะครับในการกดสุ่มกาชาปองนั่นเองนะครับจะมีในส่วนของสมบัติลึกลับด้วยนะในการขุดหาสมบัติหรือว่าขุดหาคะแนนนั่นเองกดได้9ครั้งนะครับแล้วก็จับรางวัลฟรี10ครั้งนะครับบัตรขูด20ครั้งเล่น slot machine 10ครั้งนะครับสมบัติลึกลับ9ครั้งนะครับแล้วก็สุ่มกาชาปอง10ครั้งเนาะเล่นเกมเช็คอินแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับผมตรงนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับเมนูที่2นะครับในส่วนของรายงานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการรายงานของเราว่าวันนี้เนี่ยเราเดินไปกี่ก้าวกี่ครั้งนะครับกี่กิโลมันก็จะขึ้นค่าเฉลี่ยให้เราในส่วนของการเดินในเดือนเมษายนเนี่ยเราเดินไปทั้งหมดกี่ครั้งกี่ก้าวกี่กิโลมันก็จะขึ้นให้เราดูนะตรงนี้เป็นการจัดอันดับนะครับในส่วนของเราแล้วก็โดยรวมทั้งหมดนะครับที่เขาทำงานในส่วนของแอปนี้เลยเมนูที่3นะครับในส่วนของฉันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกรอกรหัสการเชิญแล้วก็การถอนเงินนะครับในการถอนเงินนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับบางคนก็อาจจะถอนเงินต้องเชิญเพื่อนหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ต้องนะไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับมี2ช่องทางให้เลือกมี True Money Wallet นะครับ PayPal นะครับการถอนเงิน Wallet นะครับเริ่มต้นที่10 บาทในการถอนเงินคุณจะต้องใช้คะแนน 120,000 เหรียญทองแล้วก็300 เพชรถึงจะทำการถอนเงิน10 บาทได้ทุกรายการนะครับจะต้องใช้เพชรเป็นค่าธรรมเนียมในการถอนเงินนะครับผมได้ทำการถอนไปสูงสุดที่500 บาทนะครับโดยการที่จะต้องใช้คะแนนเหรียญทองอยู่ที่6ล้านเหรียญนะครับก็คือ600 เพชรนะครับในการถอนเงินตรงนี้ถอนไม่ยากนะครับกรอกเบอร์ wallet นะครับใช้ในการรับเงินได้เลยนะครับตามคลิปที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับสำหรับ PayPal นะครับผมอันนี้ผมไม่แนะนำให้เราถอนและกันเนาะแนะนำเป็น True Money Wallet และกันจะง่ายที่สุดแล้วก็ 100% กว่านะครับในการถอนเงินนะครับก็ในส่วนของ Step Go เนี่ยก็ยังทำเงินฟรีได้ปกติเหมือนเดิมตามหลักฐานที่ผมได้เปิดให้ดูเลยตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็บันทึกการถอนเงินหรือว่าประวัติการถอนเงินของ Step Go นะฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ